I love all my fans. <laughs> You know I love all my fans. You know I do it for the ladies. ถึงไม่ชาเพลงฮิตเราจะแพ้ chaotic ถึงไม่ดังก็ไม่เป็นไรก็ I ain't worry about it แต่เซ็งเวลาเธอบอกก็อยู่เราห่างกัน ถึงแม้ฉันเป็นอิวสเล็กแต่งี่เง่าเป็นบางวัน เช้าฉันรู้ว่าเธอต้องไปโรงเรียน
ไหววันนี้ สำหรับการแข่งขันในรอบที่2แล้วของเรือกะโล่3 คนนะครับทีมละ3
ทองธนูทองร่องน้ำใต้เล่เข้ามาหนีธนูทองนะธนูทองเล่เข้ามาเล่เข้ามาเล่เข้ามาตังทองตังทองจะได้ทองหรือไม่ไม่รู้นะครับหรือว่าติดไปเลย
โอ้
ติดอย่างเดียวไม่มีทองนะครับโอ้โหเข้าเส้นชัยไปแล้ว
โอ้โหแชมป์เก่าแชมป์เก่ายังไว้ลายท่านอาจารย์วชิระ
ครับ เข้า ครับผู้ชนะ
โอ้โห ธนูทองเอ้ย
นะครับเป็นธนูทองมอเตอร์เหนือจอมประชันใต้ โอ้โหเข้าสู่ร่องน้ำตั้งลำได้แล้ว
เอา
จะบึดหรือจะบึดจ้วงจังหวะไม่พายไม้พายเร่งเข้ามาเร่งเข้ามาทุก
วิดีโอพร้อม
เขียวโอ้โหหัวเรือหัวเรือนะครับโอ้โหคู่ขี้สูสีแรงเข้ามาแรงขึ้นมาอากาศออกได้อากาศมาตั้งตีจอมประชันตัดโอ้โหคู่ขี้สูสีอากาศมาตั้งโอ้โหไล่เข้าเส้นชัยมาแล้ว
วิดีโอ วิดีโอ โอ้โห อากาศวอเตอร์
ครับผู้ชนะนะครับเข้า
สูสี
ทางนายไทยนายไทยเอาเรืออยู่แล้วนะครับตอนนี้เข้าสู่ทางตรงเข้าสู่ทางตรงยกเพชรยกเพชรจากผลก่อสีจากวัดทุ่งยกเพชรผลก่อผลก่อว่ายังไงผลก่อโอ้โหตี ตะลิงครับเข้าเกย ชายฝั่งเหมือนกันนะครับตอนนี้ได้เปรียบร่องน้ำนะครับทางด้านสิงห์เทพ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 แรงขึ้นมายกเพชรยกเพชรยกเพชรโอ้โหแรงขึ้นมาครับยกเพชรโอ้โหได้เปรียบเรือนะครับดูครับดูจะ ก็มาแล้วครับ ล่อสะพานมาแล้วก็โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วตั้งลำเรือแล้วนะครับเข้าสู่ทางตรง
แต่
เป็นเรือหมายเลข10ฝีพายนะครับร่องน้ำเหนือเจ้าพ่อเสือสมิง หาผู้เหนือร่องน้ำใต้นะครับ
บุญถึง
ว่าอย่างไรว่าอย่างไรจะกระพริบตาแป๊บเดียวเรือครับจะรีบตาเอาเลยเหลือประมาณ
ว่าอย่างไร บุญถึง
50 เมตรสุดท้าย50เมตรหาผู้ถึงหาผู้ถึง
บุญถึง
ไปเดียว
บุญถึง
เสือสมิงเสือสมิงหาผู้ถึงเสือสมิง
เสือสมิง
เสือสมิงเล็กเลยก็ไม่เอาหนึ่ง แรงขึ้นมาแรงขึ้นมาแรงขึ้นมา หาผู้ถึง เสือสมิงเสือสมิงโอ้โหยาสมิงนะ ดูครับ ไม่พูดถึง
ครับ โอ้ มาแล้ว
แฟนชาวเรือครับพี่น้องชาวเรืออย่ากระพริบตาเที่ยวที่สองว่ายังไงสูสีหรือไม่โอ้โหดูจังหวะการเข้าสู่ทางตรงตั้งลำเรือได้แล้วนายเราอยู่
สูสีอีกแล้ว เอาเฉือนเฉือน
จังหวะเร่งเร่งเร่งไม่รีรอแล้วเสือสมิงเสือสมิง เบียดเสียดแซงมาบุญเถิงบุญเถิงแรงหนีหนีบุญเถิงนี่ก็มาเร่ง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 ขึ้นมาเข้าสู่50 เมตรสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายว่าอย่างไรว่ายังไงเสือสมิงเสือสมิงต้องออกแรงออกแรงนิดๆออกแรงนิดๆบุญเถิงบุญเถิงแรงเลยบุญเถิงปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัยไป
โอ้ตัดสินง่า
โนบล็อกแฮมนะครับ
ย
ไม่มีปัญหาครับเที่ยวนี้ผู้ชนะครับ
ครับ สุดยอดครับสุดยอด
เป็นเรือท้าวบุญถึงนะครับ
ไทโก้ ส่งพันขึ้นไปก่อน ทีมาเดินก็ไล่ขึ้นไปครับเล่นขึ้นไปเลยครับขอความกรุณา ครับ ผมสวยมาทางด้านทิศเหนือว่ายังไงผมสวยผมสวยทางโดทองทางโดทองทางโดทองผมสวยจะมาที่เชิงเลย อย่าดีใจทางโดทองแชมป์เก่าเสียศักดิ์ศรีหรือเปล่าไม่เป็นไรแพ้ชนะเรื่องหนึ่งแต่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนทางโดทอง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 ผมสวยผมสวยเล่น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 มาทางโดทองนี่ ผมสวยได้ได้ได้เล่นขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่นขึ้นมาโอ้โห ของจริงก็คือของจริง มาครับมาใช่ได้ขานางของนางนางห้านางหกนางหินทองหินทองเก้าเก้าหินทองเราโผล่มาโอ้พิจิตพิจิตห้าวางกันจะแพ้ไปท่าเริ่มตาลาแล้วคนท่าเริ่มในแล้วเริ่มออกอาการ หินพิจิตดาวาหินเหนือหินเหนือผู้ที่สูสีกันเหลือเกินไม่แพ้ไปท่าไปท่าวันนี้วันนี้มาเพื่อเอาแชมป์เอาชนะแชมป์ต้องถามหินนาวาสักก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้เป็นไทยไอ้เป็นไทยไทยเป็นเราเราเป็นไทยผู้ที่เรียนนะพิจิตพิจิตเลิกครับเรือไปท่านี้ไปท่านี้พิจิตไปท่าไปท่านี้เรียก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  เทพมีไทย ไวๆด้วยนะครับเทพมีไทยไวๆด้วย ขวัญใจชาวนากับออริครับออริสุดนะครับทิศเหนือขวัญใจชาวนาอยู่ในด้านทิศใต้ ออกมาแล้วครับตอนนี้ เอาเรือพอขึ้นลำแรกนี่เรือบาง เรือข้างหลังเรือเรือบางแล้วเรือทางนาวา ทางนาวาทางใต้ ก็แต่ นะครับ หลังจากผ่านรอบที่ก็จะเหลือแค่4 ทีตอนนี้โผล่มาที่ใต้สะพานออกมาทางนาวานี่สุด ทองนาวา แม่น้องตาใกล้อยู่ที่บนสองตาใกล้ทองนาวาท่าแร่ อย่างถูกที่เข้าสู่ทางตรงนะครับ
เจ้าหน่อยบัวทอครับบัวทอพบกับองค์เวียโอ้คู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีครับ หนีบัวทอหนีบัวทอบัวทอหนี ไล่มาจี้มาครับจี้มาองค์เวียโอ้โห
แรงกันมาบัวทอบัวทอหนี
บัวทอ
องค์เวียองค์เวียต้องตาม
โอ้โห ไปซื้อแล้ว ไม่นะองค์เวีย
ระวัง ท่านผู้ชมต้องดีต้องดีเบียดกันมาคู่ขี้สูสีออกมาเฮ้
เจ้าพ่อใจพระเจ้า มาแล้ว มาเอาพ่อใจพระเอาดูท้องมา จับไม่บ่อย โอ้
โอ้
โห มาของตูทองนาวาแชมป์เก่า ไอ้เจ้า
เห็นแล้วไหม
20 เมตร20 เมตร